ยังยืนได้อีกอยู่เหรอ จนกว่าจะชนะ ฉันก็จะไม่ล้มลงไป เฮ้ย เฮ้ย ใครจะยอมโดนอีกกันเล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ไซไดริน โลคือโลกัน ตายสักที หมัดปืน กายเล็ก นี่แกรอฉันแล้วหรือเปล่า แกจะประกาศตนกันเป็นศัตรูคนทั้งโลก ทั้งที่แกยังเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเลยเนี่ยนะ ต่อให้จะตามล่าสุดขอบแผ่นดิน ฉันก็จะตามล่าผู้หญิงคนนั้นไม่เลิกและไม่มีความปราณี เจ็ด แกตะลิง กันนะ